สวัสดีค่ะ
สาธุ นี่มันว่านเงินว่านทองที่พ่อหมอสมศักดิ์ให้เรามาปลูกบอกว่าปลูกแล้วเนี่ย ดีมีเรื่องความรักเข้ามา โอ้ย ดูสิมันต้องเป็นว่านมงคลแน่ๆเลยอ่ะ โอเค ก็เหลือแค่ รดน้ำแล้วก็สวดบริกรรมคาถา เฮ้ยนั่นไงเอาไปไว้กับต้นไม้ของชิคกี้พายดีกว่า
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ นี่มะยมเงินมะยมทองเนี่ยก็หัดโตซะมั่งขอโทษนะที่ไม่ค่อยมาดูแล
โอ๊ย นี่เธอปลูกต้นไม้อยู่หรอ
มีอะไร ใช่ฉันเอาต้นรักฉันน่ะออกมาตากแดดเอ้าอะไรอ่ะต้นอะไรอ่ะ
นี่ ว่านเงินว่านทองฉันน่ะไปบูชามา
แต่ทำไมต้นมันแปลกๆอ่ะ
โอ้ยเธอของแปลกอ่ะมันก็มักจะมาพร้อมกับของดีทั้งนั้นแหละ
จะดีเหรอ
ดีสิ
นี่เธอหัดปลูกต้นต้นไม้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็เขาบอกว่าถ้าฉันปลูกว่านเนี้ยฉันอาจจะมีความรักฉันน่ะอยากจะพบรักกับชายหนุ่มในฝัน โอ้ย
หืมเธอไปเอาสิวเธอออกก่อนมันจะยิงฉันตายอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย
โอ๊ย นี่อย่ามาบูลลี่ฉันนะฉันน่ะจะเอาปลูกไว้ตรงนี้แหละ
เออเออลูกฉันอ่ะจะร้อนละเธอก็รดน้ำฉันด้วยล่ะ เดี๋ยวนะ แจ็คกี้
อะอะไร
เดี๋ยวก่อนต้องสวดมนต์ด้วยเหรอ
ใช่ก็ฉันบูชาจากพ่อหมอมาพ่อหมอบอกว่าต้องสวดมนต์แล้วก็
พ่อหมออะไรอ่ะพ่อหมออินเดียคนนั้นน่ะเหรอ
พ่อหมอ ใช่หมอสมศักดิ์อินเดียคนนั้นน่ะฉันชื่ออะไรไม่รู้ฉันจำไม่ได้
สมพรหรือเปล่า
โอ้นั่นแหละ
โอเค งั้นอ่ะฉันไปก่อนคนอะไรสวดมนต์ให้ต้นมงต้นไม้ ก็
โอ้ย สาธุขอให้ร่ำรวยร่ำรวยมีความรักใจรักชายหลงใครมองก็ต้องต้องตาต้องใจเธอสาธุ
อะไรเนี่ยจักกี้กินอะไรก็แบบ ใครซื้อเนื้อหมูมาเยอะแยะเนี่ย จักกี้จะทำอะไรอ่ะ
ฮะเธอ
อะไรอ่ะเธอ
หาอะไรอยู่อ่ะ
เธอจะกินหมูกระทะเหรอทำไมซื้อหมูแบบสดๆมาเยอะมากเลยอ่ะ
เปล่าตอนฉันจะซื้อแค่เลือดหมูน่ะแล้วเขาไม่ขายฉันก็เลยต้องซื้อหมูมาด้วย
อ้าวซื้อมาทำอะไรอ่ะ
เอามารดน้ำต้นไม้
ฮะ รดน้ำต้นไม้ ใช้เลือดเนี่ยนะแกจะบ้าเหรอ
นี่ไม่ใช่เธอจำว่านที่ฉันบอกเธอได้ไหมว่าฉันได้มาจากพ่อหมออ่ะเขาว่าบอกให้ฉันว่าต้นเนี้ยมันเป็นต้นพิเศษต้องรดด้วยเลือดเท่านั้น
นี่จักกี้ฉันว่านะเธออย่าไปเชื่อคำพวกหมอว่านี้เลยใครที่ไหนล่ะเขาใช้เลือดรดน้ำต้นไม้เนี่ยจะบ้าเหรอนี่เธอไม่ดูฉันเหรอฉันก็แค่ใช้น้ำใส่ปุ๋ยแค่นั้นนั่นแหละ
โอ๊ย ก็บอกไปแล้วไงว่า
นี่ฉันจะถูบ้า
มันเป็นว่านพิเศษเธอก็ไม่เชื่อฉันน่ะ
เอาอุ้ยมันจะวิเศษวิโสอะไรจากไหนล่ะมันเธออย่าไปฟังคำใครเยอะเลยฉันว่านะเธออย่าเพ้อเจ้อ
อย่างนี้นี่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ อ๋อ ชิคกี้พาย ใครมาเคาะประตูอ่ะ
ไม่รู้สิเธอไปเปิดให้ฉันหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
ใครอ่ะ
เอ้าลุงจันสวัสดีจ้า
เออสวัสดีหนูเนี่ย
เออเข้ามาก่อนสิจ้าลุง
เออไม่เป็นไรลุงจะมาส่งข่าวเฉยๆหนู
แล้ว มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ตอนเนี้ยหมู่บ้านเราอ่ะ มีคนนามว่านผีปอบมาปลูก และตอนเนี้ยแกก็ตายไปแล้วหนึ่งคน
จริงเหรอจ๊ะบ้านไหนอะจ๊ะลุง
ก็บ้านเหนือนี่ไงและตอนเนี้ยหมอผีแถวบ้านเราอ่ะมีคนมาแอบปลูกต้นหนึ่ง ตัวเองก็ระวังตัวให้ดีล่ะเตือนเตือนลูกหลานไว้ด้วยเนอะปอบเนี่ยเป็นปอบลิ้นดำปอบลิ้นดำ มาจากเขมรนู่น
เออ
ลุงไปแล้วล่ะ
เอ้ยจ้าเออสวัสดีจ้า
เออแจ็คกี้
เออ
ใครมา
ลุงจันน่ะ
ว่าแต่ลุงจันมาทำอะไรอ่ะฉันได้ยินอะไรปอบปอบเปิบเปิบตะกี้อ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกเธอ
แล้วอะไรตายตายอ่ะใครเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อคือลุงบ้านเหนือแกตายอะจ้ะน่าจะป่วยตายเหรอมั้งไม่ไม่น่ามีอะไรหรอกอืมธรรมดาแหละแกก็
นั่นแหละเออตามภาษาคนแก่เนาะเออ
ตอนนี้หมู่บ้านเราอ่ะมีคนนามว่านผีปอบมาปลูก หมอผีแถวบ้านเราอ่ะมีคนมาแอบปลูกต้นหนึ่ง ปอบเนี่ยมันเป็นปอบลิ้นดำมาจากเขมรนู่น
ที่ลุงจันทร์พูดอะ เรื่องจริงเหรอเนี่ยแล้วว่านอีกต้นหนึ่งแล้วเราก็ไปเอามาจากหมอผีแล้วไอ้หมอผีนี่ก็บอกว่าให้เรารดน้ำด้วยเลือดหรือว่าว่านที่เราปลูกมันจะเป็น ว่านผีปอบอะ คงไม่ใช่หรอกมั้ง โอ๊ย คิดมากอีกแล้ว โอ๊ย ทำไมมันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลยเนี่ย ช่วงนี้เลือดหมูก็หาไม่ได้ขอซื้อใครก็ไม่มีใครขายคนในตลาดก็ยังจะมาหาว่าเราจะซื้อไปเลี้ยงว่านผีอีก หัวเราะอะไรอ่ะ
แจ็คกี้เธอจะไปดำน้ำเหรอ
นี่เธออย่าเพิ่งเล่นได้ไหมฉันไม่ค่อยสบายอ่ะเป็นมาหลายวันแล้วเนี่ย
ว่าไปเลยนี่เธออย่ามาล้อฉันเล่นเลยฉันว่าเธอล้อฉันเล่นแน่ๆ ไปแล้วแจ็ค
อะไร
เธอเธอตัวร้อนมากเลยอะแล้วเธอจะไปดำน้ำเหรอ
นี่ฉันไม่ไหวแล้วนะฉันต้องเป็นไข้ฉันจะไปนอนพัก ฉันไม่มีเสื้อแขนยาวอ่ะก็เลยต้องใส่อันนี้แหละ
หรอ โอเคโอเคงั้นน่ะเธอนอนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันน่ะไปหาผ้าห่มมาให้เธอก่อนทำไมจู่ๆเธอไม่สบายกระทันหันแบบนี้อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมา
ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
อ๋อ เธอนอนตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันน่ะจะขึ้นไปดูไทดัสมันหน่อย
โอเค
ก็แจ็คกี้นี่แต่ทำไมเราเห็นเหมือน คุณยาย แจ็คกี้
อืม
เธอดีขึ้นหรือเปล่าอ่ะ
ยังไม่ดีขึ้นเลยอ่ะแต่ฉันรู้สึกเหมือนฉันฉันอยากกินลูกลาบเลือดซ่า
เอาแบบสุกใช่ไหมปกติเธอไม่เคยกินนี่
ฉันอยากกินดิบฉันอยากกินดิบๆเลยขอนะใส่เลือดเยอะๆนะ ใส่เลือดเยอะๆนะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันอยากกินของสดๆนะ
เออ แจ็คกี้ฉันเจ็บแจ็คกี้ฉันเจ็บ
นะ
แจ็คกี้ฉันเจ็บ
อยากกินของสดๆ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจัดให้
ฉันอยากกินของสดๆฉันอยากกินของ
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วเออเออเออโอเคโอเค เธอนั่งก่อน อ๋อ กินเลย งั้นอ่ะเดี๋ยวฉันอ่ะไปเอาน้ำก่อนนะ
มีอีกไหมอ่ะ มันไม่อิ่มอ่ะ
นั่นมันสันนอกหมูนะแบบสดๆนะเธอกล้ากินเหรอ
เอาแบบนี้อีกเอา
ฉันไม่มีแล้ว เออแต่แจ็คกี้อันนี้เดี๋ยวก่อนฉันจะทำให้ไทยดัสนะนี่เธอปล่อยฉันปล่อยแจ็คกี้
ฉันจะกิน
นี่เอาไหมฉันนะแจ็คกี้ แจ็คกี้อ่ะมันต้องบ้าแน่ๆเลยอ่ะจู่ๆมากินหมูดิบ หรือว่าที่ลุงจันอ่ะบอกว่ามีคนปลูกว่านว่านผีปอบที่มาจากเขมรหรือว่าต้นไม้ที่แจ็คกี้ปลูกอ่ะมันจะเป็นว่านเขมร ว่านผีปอบ แสดงว่าแจ็คกี้อ่ะโดนปอบอ่ะสิงร่างอ่ะดิ เราจะทำไงดีอ่ะถึงว่าล่ะบ้านเหนือลุงบ้านเหนือที่ตายอ่ะอาจจะเป็นเพราะแบบนี้ ทำไงดีอ่ะ เอ้าแจ็คกี้ทำไมอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
อ้าวฉันก็ขึ้นมาข้างบนอะสิไม่มีอะไรนี่ทำไมหรอ
เธอจะกินเนื้อหมูสดอีกไหมอ่ะเดี๋ยวฉันน่ะจะได้ไปซื้อให้
ฉันเนี่ยนะอยากกินของสดเธอจะบ้าหรือเปล่าโอ๊ยนี่ฉันแค่ป่วยนะฉันไม่ได้เป็นบ้า
จริงเหรอ
อ๋อ
นี่ก็เมื่อ ก่อนก็เมื่อวานก่อนอะเธอยังจะขอกินลาบกินซ่ากินลู่เลือดเลยอะ
โอ๊ยนี่ฉันว่าเธออะคิดไปเองแล้วล่ะฉันไม่กินของอะไรแบบนั้นหรอกเหม็นคาวจะตาย
เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงเหมือนเปิดตู้เย็นอะ
ใครเหรอ หรือว่า
เฮ้ย
ใครอะ
โจรขึ้นบ้านหรือเปล่าอะ
เฮ้ย ระวังนะ พอ ดูสิลิ้นดำด้วยอะ อย่าอย่า อย่าอย่า
แจ็คกี้ แจ็คกี้นี่กลางวันอ่ะทำไมเธอไม่ลงไปข้างล่างล่ะ เธอเก็บตัวแบบเนี้ยตั้งสองสามวันแล้วนะนี่เธอไม่ออกไปเลยนะกลางวันอ่ะแล้วปิดผ้าม่านทำไม
ไม่อะฉันฉันไม่อยากโดนแดดอ่ะฉันฉันฉัน ฉันไม่ชอบอ่ะ เธอเธออย่าเข้ามาพร้อมกับแสงแดดสิ อย่าเปิดประตูด้วย ไปปิดประตู
นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าฉันว่าเราออกไปเที่ยว
ฉันบอกให้ออกไปฉันบอกให้ออกไปปิดประตู
โอเคโอเค Chickypie ว่านะมันมีอะไรแปลกๆตั้งแต่แจ็คกี้อ่ะเอาว่านในตอนนั้นอ่ะมาปลูก เราอ่ะจะเอามันไปทำลายในช่วงที่แจ็คกี้อ่ะเก็บตัวในห้องนี้แหละ ไอ้ต้นไม้กินเลือด แก